สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านเพื่อนๆ จ๋า วันนี้จะมีคนลงสวนยายสุ่มอีกแล้ว <laughs> พี่น้อง ก่อนสิเบิ่งเขาตัดผัก เบิ่งนกก่อนจ้ะนะ ดูนกสวยมากเลย เห็นไหมจ๊ะ นู่น นกมันแต่ไสล่ะ คือหลายแท้ ฮะ มันมาจากไซบีเรียบ่ <laughs> น้องจ๋า หุ่นนก นก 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 อือหือ นก นก นกอีหยังอะนะ จ้ะ พี่น้อง เนี่ย ส่วนคนนี้ก็จะเก็บผักไปกินจิ้มจุ่ม ถอน ถอนมานู่น คนขโมยผัก มีเขาคนเดียวได้กินก่อนเพื่อน ไม่ว่าจะวันนี้หรือวันเมื่อวาน คนแรกที่ถอนผักยายสุ่มไปกินเนี่ย คือคนเนี้ย
มึน
หน้าด้าน
คนมึน
นี่ นี่ มาเอาเงานี่นะ เนี่ย ถอนระวังดึงออกไปด้านข้างอย่างนี้ก่อนเนี่ย ที่ฉันสอนเมื่อวาน ระวังมันโดนพริกฉัน
ทิ่มหรือเปล่านั่นน่ะ
ระวังมันคมเนี่ย ดึงออกข้างด้านข้างอย่างนี้ เออ แล้วค่อยถอน ระวังมันโดนต้นพริกนั่นแหละ เธอจะเอากี่ต้น
สามต้น
โอเค
ดึงออกหน้าด้านข้าง
เอาสามต้น เธอจะเอากวางตุ้งด้วยไหม
เอากวางตุ้งด้วย
นี่มาเอาต้นนี้ มาเอาต้นนี้ อีกต้นหนึ่ง
โอ้ ฉัน
มาฝั่งนี้ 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 มีคนเก็บผักยายสุ่มแล้วพี่น้อง
นี่ที่ออกดอกทองเนี่ยฉันยิ่งชอบ
โอ้ย พูดดี
สิไปใส่นั่น
เออ ระวัง ระวังดูด้วยต้นพริก ก็เอาตี สิเอาตัวใดไป
เอาดอกๆ นี่แหละ มันยัง
ก็เก็บโลด เก็บเอาเลย สิกินตัวใดก็เก็บเอา ตัด
นี่แหละ
เออ นั่นแหละ
นี่
โอเค
เออ
มีออเดอร์ เปิดจองเลย ถ่ายคลิปให้เขาดู เปิดออเดอร์
ประกาศ ประกาศตัด ขาวน้อย
เนี่ย
อย่า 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 อย่า
เขาจะไปกินกระจิ้มจุ่มตัวนี้
เอาบ่ เอา
ว่าเป็นหยัง
เอาไปเลย เจ้าสิเอา
ตัดไปเลย
แต่ว่า
เอานิ้วก็เก็บเลย
เราไปเอากอใหญ่
พูดว่าหุ่น
นิ้วก็เก็บเลย
ไปเอากอใหญ่
เอาแบบดอกแล้ววะ
ไม่ใช่ เราก็เอาไปกินแบบ
หน่อยก็เป็นใบก็ได้ตัวหน่อย มึงเอาเป็นใบไปกินกระจิ้มจุ่ม ดูพี่น้อง ทุกคนลุ่มสวนยายสุ่ม
โอ้ย มึง
เนี่ย น้องสะใภ้มาจากบางพลัด <laughs> ส่วนนางนี่มาจาก นางลูกสาวยายสุ่มนี่มาจากแพร่กษาจ้ะ มันน่าไลฟ์สดมากเลยอะ ถ้าไลฟ์สดนี่ตื่นเต้นมากเลยนะคนอะ เออ นั่นแหละ แหละหักแบบนั้นแหละ เธอต้องไปเอาดินออกก่อน เธอตัดรากมันสิ ไม่ ไม่ อย่าเพิ่งเอา อย่าเพิ่งไอ้นั่นใส่ ตัดรากมันก่อน ตัดเฉพาะตรงที่รากมันอะ เอามีดกับไอ้น้อยน่ะตัด
เอานอนตัดให้นะ
เออ ตัดดินออก
หามีดบ่เห็น
เออ ตัดเฉพาะรากออก เออ
โอ้ย จักรยานเนาะ
อยู่ซื่อๆ ว้า เถียงกันใส่กล่องเลยเด้อบัด
เออ นั่นแหละ อย่าให้มันโดนดิน ดินในกะละมังอ่ะ ทำไมไม่เอาออกอ่ะ ตัดแค่รากมันเฉยๆ เนาะ อย่าให้ถึงโคนผัก เออ นั่นแหละ พี่น้องก็สิเถียงกันเนี่ยเด้อจ้ะ เป็นเรื่องของปกติ
มันเถียงแน่แล้ว เถียงอีหลีเหรอ
เป็นเรื่องปกติคนบ้านนี่
ทำมือเศร้าคนน่ะ
นั่นแหละ เธอไม่เอาดินออกมันจะเลอะ เทดินออกก่อน
ไม่ต้องไปนั่นเลย
เออ นั่นแหละก็เก็บเอา
นี่
บางหน่อยก็มาเก็บไปใส่จิ้มจุ่ม เก็บไป เก็บไปที่มันขึ้น พอจะออกดอกอะเก็บ เก็บมาแล้วค่อยมาแบ่งกัน ไม่ว่าจะเอากินหรือแบ่งให้หมิวด้วย ให้หอมด้วย หารสาม เก็บออกมาแล้วหารสาม เนี่ย เก็บออกไปหมดเลยนี่ ไอ้ที่เป็นดอกเนี่ย แปลงนู้นน่ะ เก็บแปลงนู้นด้วย
เที่ยงไปหลัง
หน่อยตัด
เสียร้านใส่ไว้ใส่วันตรุษจีน
<laughs> พี่น้อง ลุย ลุยสวนผัก โอ้ย ลูกข่อย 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 ลูกจ่ายก้อย ลูกจ่ายก้อย หนูระวังล้มนะลูก อย่านั่งผักนะ อย่านั่ง มันสิถืกต้น อันต้นบักพริกหักเด้นั่น เฮ้ย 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 ลุกขึ้นสิ ลุกขึ้น เออ ใส่ตะกร้า เธอน่ะเด็ดมาเลย แล้วค่อยไปหารสามกวางตุ้งอ่ะ ให้ไอ้หมิวแล้วก็เธอ แล้วก็ใส่ไอ้หมู ไอ้เนื้อจุ่มอ่ะ จิ้มจุ่มอ่ะ พี่น้องเขาลุยสวน ไปแปลงนู่นด้วยได้ไหม
บ่ผ่าน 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 บ่ผ่าน
มันคานเครือ แต่ว่าย้ายออกไปหลายเติบเลยเด้ ฮะ แม่น ใส่ตะกร้าเลยแล้วค่อยไปหารกันอ่ะ นี่แปลงข้างหลังก็ตัดเลยนู่น ต้นที่มันออกดอกนี่ นี่ นี่ นี่น้อย แปลงบักพริกแปลงนี่ กวางตุ้งไหม พุ่นได้หลายต้นอยู่เด้น่ะ เออ เออ เนี่ยก็ตัดเลยนี่ต้นหนึ่งนี่ ออกดอกแล้วพูนอีกนำ ตัด นั่นแหละ
มันจะได้ขึ้นใหม่สวยๆ
นู่น นั่นต้นหนึ่ง ต้นหนามึงนั่นบ่ออกดอกแล้ว ตาหลุมนสิแก่ บ่ต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่เห็นไหม ลุยแล้วพี่น้อง ลุย <laughs> ลุยสวน หมิว หมิว ต้นนั้นมันอ่อน หมิว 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 นี่ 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 มาเอาแป้งนี่
บุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์
นั่นน่ะ กวางตุ้งอะ เก็บไปเยอะๆ แล้วค่อยมาหารสามกัน เออ
อันนี้ผักหยัง
กวางตุ้งนั่นแหละ กวางตุ้งตัดเลย
ตัดแม่น้อย บ่มียอด
อ่ะ เออ นั่นแหละ หอมเธอเด็ดเลย เออ โอ้ย ก็บ่ฮู้บักเคียๆ คือกัน <laughs> นี่เด้อ ผักอีตู่ พี่น้องมาเบิ่งแปลงพี้ เบิ่งพี้ แปลงนี้แฮงออกดอกหลาย น้อยพี่ แปลงพี้ออกดอกหลาย ตัด ตัด เออ อ่อนดีได๋ เวลานั้นก็ลอกก่อนเด้อ
แม่น
ลอกมันออก ใบมันน่ะมันอ่อนดีคักแล้ว
นี่เอาไปลวกไหม
เออ
ลวกกินยามมื้อเช้า
โอ๊ย
เอาใส่ เอากระต่ามาแม่ล่ะ อยู่กระต่าอยู่ไส
นี่ นี่ครับ อ่อนๆ อ่อนๆ
อันนี้คือสีดิน ใส่
พี่น้องเบิ่ง ยายสุมใส่ให้เบิ่ง
นั่นสีดิน นั่นสีฟ้า
คน โอ้ย มีแต่คนลุ่มสวนยายสุมแล้วจ้ะ โอ้ย โอ้ย มื้อนี้คนลุยสวนเบิ่ง
รอยตัดต้นหอมให้น้ำ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวต่ออีกคลิปหน้าเนาะจ้ะ คลิปนี้มันสิยาว มาเบิ่งเขาลุยสวนยายสุมว่า เขาสิได้น้อยได้หลายปานใด ฝากเบิ่ง ฝากชม ฝากติดตาม อ่ะ ทุกคนสวัสดีท่านผู้ชมให้หน่อยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พูดจ้าสวัสดีค่ะ
พูดจ้า เออ